ไปไหนดีอะเรา
แอบไม่มิด ไม่รู้แอบไม่มิดตีนโผล่อยู่ ไปแอบตรงไหนดีวะ อ่ะตรงนี้ก็ได้นี่วะ
ระวังมดกัดไข่นะจะไปนอนแอบอยู่ในพงหญ้าอย่างนั้นน่ะ
<laughs> มาเกมสุดท้ายเกมเร็วไม่นับ ได้ใช่ไหมคำนี้
พี่ก็พูดอย่างนี้ทุกเกมแหละ
ไม่ทุกเกม
บอกแล้วมาร์กไปงั้นฮะมันอยู่ที่คนโดดนน ขวาหนึ่งนะขวาหนึ่ง
อ่างล่มปุ๊บซ้ายขวาหน้าหลัง
ขวาหนึ่งกำลังลง
ขวาหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน ลุมต่อยแม่งเลยไหม
เอาปะล่ะ
ทำท่าเบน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 ไปหามันแล้วก็
มันไม่กล้าเข้าอยู่นั่นแหละ เลี้ยวไปหามัน
มันกำลังลงนั่นน่ะมันกำลังลง
เลี้ยวไปเฉียวมาหน่อยเลี้ยวไปขู่มาหน่อย
มาเต็มตีเนี่ยเฮ้ย เช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยวเพื่อนมันมา
เอามาเลยเอามาเลย
คนเดียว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 ดิ่งละดิ่งละจะดีละจะดีละเออมันจะเอารถมันจะเอารถมันจะเอารถ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอารถไปเอารถ ไปเอารถ
ไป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 ไม่เอาละไม่เอาละไม่ยุ่งละ
จะเอารถเลย
โอ้นึกว่าจะมานี่ปากดีซะด้วยกู
เอ้ยขอบวงสบายแล้ว
5 minutes later.
โอเคหมดแล้วไปรอที่รถเด้อ
รถอยู่ไหนวะ
รถอยู่มาร์คเขียว มีคูณ8ข้างรถรอบริการด้วย
มีคุณไปเดี๋ยวเอามา
ไม่เอาอ่ะปืนเคาะเล่นยาก โอ้ F ครับ F ครับ
กูเหรอ
ไปดังที่พี่เชาดังนั้นลง
ให้กูขับอยากคว่ำไง
ก็มึงนั่งที่ขับละเพื่อน เอ้ยวงอะไรวะนั่น <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ เราน่าจะพ้นก่อนรถดับอะ ดับพอดี นี่พอปิดห้อง Discord แล้วเงียบเงียบ ให้ตายสิ น่าเปิดไมค์ออนทิ้งเอาไว้จะได้บ่นให้ชาวบ้านฟังด้วย ขับรถมารับด้วยเด้อ บ้านนั้นขอบวงนะ ระวังไว้ด้วยเผื่อมีคน เงียบนะไม่มีไม่มี มุมนี้อยู่ในวงได้ สบายเลย
ทางนู้นทางนู้นทางนู้นสองคันสองคัน
ไปทางไหนอะมาหาเราเปล่า
<coughs> 65 65
โอเคเห็นละ
จอดอยู่คันหนึ่ง
เต็มตีเลย สองเออโอ้ยมันเห็นละเปิดเลยเปิดเลยเห็นละ นอนอยู่หลังรถอะ ต้นไม้อยู่นี่ เนาะตายเลยตายเลยตายเลย ตายแล้วไปเลยไปเลยไปเลยมากเหลืองตาย เสียงรถมาระวังด้วย ไปแล้วไปแล้วรถเขาหน้าละ โอ้ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม
ช่วยได้ช่วยได้เข้ามาเลย เอ็มเข้ามาละไม่เป็นไรมีคนเข้ามาละ เออ
เอาเหี้ย
โดนยิงจากด้านซ้ายอ่ะซ้ายหลังอ่ะ
หลังก็หินอ่ะผมเห็นแล้วพี่
นั่นนั่นนั่นหลังหลังหลังโดนจากหลัง
เหี้ยแม่งสามตัว
หลังก็มาหน้าก็มีโอ้
ตัว
ใช่หลังเข้าไงเมื่อกี้
เยอะเยอะเยอะสามตัว เราต้องไปอยู่เนินได้ถ้าไป
เราต้ องวิ่งเข้าวงด้วย
วงก็มาด้วยวงมาด้วยวงมาด้วยมันเอารถมาแล้วมันขี่รถมา
อยู่เนินได้
วิ่งไปหาต้นไม้หลบเลย
ผมเหี้ยเอารถชนเลย
โอ้ โอ้ อื้อหือหมด